วิธีดูกลุ่มงานว่างานที่น้องๆ สนใจอยู่กลุ่มงานไหนผ่านหน้าเว็บ IEE Thailand เข้า Google กดค้นหา IEE Thailand กดลิงก์แรกได้เลยนะ หลังจากนั้นเลือกโปรแกรม Work and Travel พอเข้ามาแล้วน้องๆ ก็เลื่อนดูกลุ่มงานได้เลย หน้าเว็บไซต์ของ IEE จะมีทั้งหมด สี่ กลุ่มงานตรงนี้น้องสามารถคลิกดูได้เลยนะ กลุ่มงานแรกเป็นกลุ่มงานคลาสสิกนะคะ หลังจากที่น้องๆ คลิกเข้ามาแล้วน้องๆ สามารถเลื่อนดูได้เลยว่ากลุ่มงานคลาสสิกมีงานอะไรบ้าง แล้วก็นอกจากนั้นน้องๆ ยังสามารถคลิกเข้าไปในโรงแรมเพื่อดูตำแหน่งงานได้อีกด้วย กลุ่มงานถัดมาเป็นงานกลุ่ม Signature Program นะคะ ตรงนี้น้องๆ ก็สามารถเลื่อนดูงานทั้งหมดได้เช่นกัน แล้วก็สามารถคลิกดูตำแหน่งงานในแต่ละโรงแรมได้ด้วย กลุ่มงานนี้มีงานน่าสนใจค่อนข้างเยอะเลย และกลุ่มงานที่มีงานเยอะที่สุดก็คือกลุ่มงาน Exclusive Signature Program นะคะ ในกลุ่มงานนี้ก็จะรวมงานที่อยู่ในโซน South Lake Tahoe แทบทั้งหมดไว้ในนี้เลย แล้วก็มีงานอื่นๆด้วย น้องๆ ก็สามารถเลื่อนดูงานได้เช่นเดียวกัน แล้วก็สามารถคลิกเข้าไปที่งานเพื่อดูตำแหน่งงานได้อีกด้วย กลุ่มงานสุดท้ายคืองานกลุ่ม Ultimate Program ในกลุ่มงานนี้ก็จะรวบรวมงานยอดฮิตของ IEE Thailand ที่น้องๆ สมัครเข้ามามากที่สุด แล้วก็สวัสดิการปังที่สุดอีกด้วย นี่ก็จะเป็นกลุ่มงานทั้งหมดของ IEE Thailand นะคะ น้องก็สามารถเช็คงานแล้วก็เช็คตำแหน่งงานหรือ rate ตอบแทนจากหน้าเว็บได้เลย หรือแคปข้อมูลมาสอบถามพี่ๆในไลน์ได้นะ